การจะเบิกจ่ายได้ต้องมีเอกสารจากทาง จังหวัดมานะครับ ทีนี้ ได้เบิกจ่ายไปส่วนหนึ่งครับสำหรับ lumpy skin ครับผมก็จะทยอยเบิกไปเรื่อยๆครับคาดว่า
เพราะว่ามี
สิ้นปีนี้น่าจะเรียบร้อยครับผมครับครับ
น่าจะหมดทุกรายนะท่านนะสิ้นปีภายในธันวานี้นะท่านนะเพราะว่ามีเกษตรกรบางคนบอกนี่ของผมตายมา5
ครับผมครับ ครับผมครับ ครับผมครับ
เดือนแล้วยังไม่ได้ตังค์เลยติดขัดอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยครับท่านนะ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับคือในส่วนของ lumpy ก็คือเนื่องจากเอกสารจากทางจังหวัดนะก็อาจจะมา อาจจะรวบรวมครับจากทางจังหวัดอันนี้อาจจะมีการใช้เวลานิดนึงเจ้าที่ก็ตรวจสอบ
ครับ
ว่ามีการตายมีการนั้นจริงไหมนะครับเพื่อ
อืม
ให้ความเกิดความถูกต้องโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมครับครับผมครับ
ภายในสิ้นปีนี้นะท่านนะฝากท่านเร่งรัดนิดนึงนะท่านนะ
ครับ ผมครับ lumpy ครับผมครับเร่งเต็มที่ครับผมครับครับผมครับ
เพราะว่าเกษตรกรเขารู้สึกว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่มีตังค์มาเริ่มนะเพราะมันไม่ได้ตายตัวเดียวบางทีตายหมดเลยนะ
ค่ะ อืม ใช่มันระบาดน่ะ
บางคนเลี้ยงตัวสองตัวอาจตาย
ครับครับ
อืม
ไปก็จะไปซื้อพันธุ์ใหม่มาไม่ได้ถ้าได้เงินตรงนี้มาชดเชยก็น่าจะเริ่มต้นได้นี่รบกวนท่าน
ค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ติดตามนะท่านนะ ครับผม
ก็เห็นใจพี่น้องเกษตรกร ครับผมครับครับผมครับ
ครับ ทั้งหมดกี่จังหวัดนะท่านครับ lumpy skin เนี่ยที่ระบาดเนี่ยท่าน
lumpy skin ทั้งหมดมัน60กว่าจังหวัดครับผมครับ
มากกว่า60นะฮะ เป็นจำนวนสัตว์สักกี่ตัวมีข้อมูลไหมท่านเรื่องนี้ ถ้ายังไม่มีไม่เป็นไร
ใช่ครับพอดีเห็นบอกจะคุยเรื่องสุกรนะครับเรื่องชดใช้สุกร
เรื่องหมูใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมเลยถามเรื่องนี้ซะเลยเพราะว่าชาว
ก็เลย นะ
ค่ะ
บ้านก็ฝากถามมาเหมือนกัน
ใช่ใช่พอดีครับผมครับขอโทษทีฮะเพราะว่า
ได้ครับท่านครับได้ครับท่านครับไม่เป็นไรครับ
พอ ที่ประสานไปบอกจะคุยเรื่อง
เรื่องหมู
เงิน
อืม
ชดเชยในเรื่องของสุกรครับผม
ค่ะ
ครับ
หมูตกลงเยียวยาไหมท่านเนี่ยตกลงเนี่ยเพราะว่าหลายคนบอกว่าทำไม
ก็คืออย่างนี้ครับ ในส่วนของที่สุกรที่มีการอาจจะทำลายนะครับเนื่องจากเพื่อเป็นการป้องกันโรคไว้ก่อนเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการชดใช้ เป็นราคาสุกรทำลายนะครับ เพื่อป้องกันโรคระบาดเนี่ยซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์นะครับพ.ศ. 2558 อยู่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ขั้นตอนตอนนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีว่าการเห็นชอบแล้วแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย ส่งเรื่องไปยังสำนักงบประมาณเรียบร้อยแล้วครับในส่วนนี้ครับ
ครับ
ก็จะเป็นงบประมาณที่เราขอไปเนี่ยในส่วนที่ทำได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ย และยังคงค้างอยู่ที่582ล้านบาทอันนี้กลมๆนะครับอันนี้
ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนที่สำนักงบ พิจารณาแล้วก็ จะนำเข้าสู่ครม.ต่อไปครับผมครับ
อันนี้ที่ค้าง582ล้านนี่คือที่ค้างใช่ไหมครับท่าน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีที่จ่ายไปแล้วเข้าใจว่ามีจ่ายไปบางส่วนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็นั้นก็จ่ายไปแล้ว
อ๋ออันนั้นจ่ายถ้าจ่ายไปแล้วนี่ก็ประมาณ300กว่าล้านครับ ก่อนหน้านี้ครับ ครับผมครับ
300กว่าล้านแล้วก็ค้างอยู่582ล้านเพราะฉะนั้นเพื่อจะเป็นการยืนยันกับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูว่าถ้าเป็นการเสียชีวิตจากโรคระบาด
ครับครับ
อืม
นะครับก็จะได้รับการเยียวยาตามระเบียบ นะครับท่านครับ
คืออย่างนี้ฮะ คือถ้าหากว่า สัตว์ของท่านนะฮะป่วยหรือตายโรคระบาดเนี่ยเนี่ยสงสัยเป็นโรคระบาดนะครับต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อให้เจ้าที่ไปตรวจสอบแล้วก็เจ้าที่จะมีการสั่งทำลายนะครับในส่วนข
อืม
องสุกรนี่จะแตกต่างกันนะครับทีนี้
ครับ
เจ้าที่สั่งทำลายเพื่อเป็นการเหมือนกับตัดตอนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้โรคแพร่ระบาดไปเนื่องจากโรคในสุกรเนี่ยมันสามารถติดต่อได้เร็วแล้วก็ก่อความเสียหาย
ครับ
เป็นวงกว้างนะครับถ้าหากไม่รีบดำเนินการนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ทางพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์เนี่ยพ.ศ. 2558 เนี่ยมาตรา 13 แล้วก็มาตรา 50 เนี่ยก็ ให้อำนาจในการที่จะให้สัตวแพทย์ ในการสั่งทำลายนะครับแล้วก็ในการทำลายนั้นน่ะก็จะมีการค่าชดใช้ในการทำลายสุกรเนี่ย ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมครับครับผมครับ
เอ่อทีนี้ถ้ามันตายจากโรคแต่ว่ามันตายไปก่อนไม่ได้มีคำสั่งเจ้าหน้าที่ สั่งทำลายล่ะครับท่านครับตรงนี้
อั
จะได้รับการเยียวยา
นนั้น มันก็จะยากในการตรวจสอบนะครับถ้าเกิดเขาเอาไปฝังแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ทราบนะครับนึกออกไหมฮะ
อื
มันก็ต้องมีหลักฐานมี
ค่ะ
ม
เจ้าที่ไปดูครับว่ามันเป็นโรคจริงไหมอะไรพวกนี้ครับ หรือว่ามันมีอาการต้องสงสัยไหมอะไรพวกนี้ครับในการที่จะดำเนินการครับส่วนใหญ่ ในเรื่องนี้เนี่ยในเรื่องของสุกรเนี่ยพี่น้องเกษตรกร จะทราบดีฮะแล้วก็จะมีการแจ้งเจ้าที่แล้วก็เหมือนที่บอกนะครับว่ามีการชดเชยเยียวยาไปก่อนแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็
ครับ
สิ่งที่เรายังค้างอยู่ก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วครับผมครับครับผมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตามระเบียบ โรคระบาดสัตว์ 2558 แน่นอนว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงที่จะได้รับการเยียวยาก็หนึ่งก็ต้องขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมด้วยถูกไหมครับท่านฮะ
ถ้าขึ้นในส่วนของโรคระบาดเนี่ยอาจจะไม่ต้องขึ้นนะแต่จริงๆขอให้ขึ้นดีกว่าครับนะ
อ่า
ไม่ว่าเราจะเป็นเหตุอะไรต่างๆเนี่ยเนื่องจากบางครั้งเนี่ยการช่วยเหลือมันมีทั้ง
อืม
อย่างเช่นกรณีโควิดเนี่ยเห็นไหมรัฐบาลก็เยียวยาเกษตรกรนะครับอันนี้อยากจะให้มันประโยชน์ได้เยอะอันที่สองเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เวลาเกิดโรคระบาดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะรู้ข้อมูลไม่ใช่เฉพาะเรื่องเยียวยาอย่างเดียวมันเรื่องของการวางแผนเฝ้าระวังควบคุมโรคด้วยเราจะรู้ว่าสัตว์แต่ละชนิดมันอยู่ตรงไหนจำนวนเท่าไหร่ในการวางแผนในการควบคุมป้องกันโรคจะได้ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
เราจะซื้อวัคซีนมาฉีดเท่าไหร่ มีสัตว์อยู่จำนวนเท่าไหร่ใช้คนเท่าไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่อันนี้เนี่ยสำคัญมากในการที่จะดำเนินการนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของ ปริมาณว่าปริมาณหมูมีเท่าไหร่จะล้นตลาดหรือไม่ล้นตลาดเรื่องการตลาดอันนี้ก็สำคัญด้วยอันนี้ก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของ การขึ้นทะเบียนเกษตรกร แล้วก็นอกจากนั้นนะครับกรณีเกิดภัยพิบัติต่างๆว่าน้ำท่วมภัยแล้งเนี่ยถ้าหากท่านขึ้นทะเบียนไว้ก่อนเนี่ย ก็จะรับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐได้อย่างรวดเร็วถูกต้องครับตรงส่วนนี้ครับ
ครับ อืมครับ
ครับก็อยากให้
ค่ะ
เน้นด้วยครับในเรื่องการขึ้นทะเบียนนะครับในเรื่องนี้ครับ
มันจะง่ายขึ้นสะดวกขึ้นมีหลักฐานว่าคุณเป็นเกษตรกรตัว
อืม
ใช่
จริงเลี้ยงจริงจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะได้มีหลักฐานง่ายงั้นผมพูดใหม่ครับท่านครับถ้างั้นทวนใหม่ก็คือว่าเกษตรกรที่เลี้ยงหมูแล้วหมูเป็นโรคแล้วก็ถ้าหมูเป็นโรคนี่เราก็ต้องแจ้งปศุสัตว์ถูกไหมท่านต้องแจ้งเลยใช่ไหมเพื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับจะ ถูกต้องครับคือจริงๆเนี่ยอาจจะแจ้งปศุสัตว์ก็ได้นะครับแจ้งหรือแจ้ง
ให้เข้ามาตรวจ
อาสาปศุสัตว์ประจำหมู่บ้านก็ได้นะครับหรือแจ้งผู้นำ
ครับ
ชุมชนก็ได้นะครับเดี๋ยวอย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือผู้นำชุมชนก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเครือข่ายประสานกรมทางปศุสัตว์
ครับ
อำเภอหรือปศุสัตว์จังหวัดในพื้นที่ในการเข้าไปดูแล
ครับ
ให้การช่วยเหลือต่อไปนะครับในการพิสูจน์ทราบว่า เป็น สุกรของท่านเนี่ยป่วยด้วยโรคอะไรนะครับ
ครับ
ในเรื่องนี้ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่เขาสั่งทำลายแปลว่าคุณได้รับการเยียวยาแน่นอน
ถ้าเกิดกรณีเป็นโรคระบาดที่ดูแล้วเป็นโรคระบาดที่รุนแรงเนี่ย ทางเจ้าที่สัตวแพทย์เนี่ยก็จะสั่งทำลายนะครับ
ครับ
เป็นหรืออาจจะมีต้องสงสัยนะฮะอาการตามนิยามนะครับมีอาการตามนิยาม ก็อาจจะต้องทำลายไปก่อนซึ่ง
ครับ
เมื่อทำลายแล้วก็จะได้รับเงินค่าชดใช้ในการทำลายสัตว์เพื่อป้องกันโรคครับผมครับ
อืมมีหลักเกณฑ์ไหมท่านครับว่าตัวตามอายุหรือตามจำนวนไม่เกินกี่ตัวอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
ครับท่านคร่าว
ค่ะ
คืออันนี้เราจะจ่ายให้เนี่ยก็อยู่ที่ ราคา 75% นะครับของราคาที่ขายในราคาตลาดนะครับนึกออกไหมครับ
ๆครับ
ถ้าราคาตลาดอยู่ที่100ก็จ่ายอยู่ที่
75 บาท
75 บาทครับผมครับครับผมครับอันนี้ตาม
อืมก็
ค่ะ
กฎหมายครับ
แล้วแต่จะตัวเล็กตัวใหญ่ตัวโตก็ตามราคาตลาดเอาราคาตลาดเป็นตัวตั้งและจ่าย
ก็ราคาตลาดครับ
อืม
เช่นหมูชนิดนี้เขาขายในตลาดได้เท่าไหร่ก็
75% อ่า
เขาจะมีกรรมการประเมินนะครับตั้งโดยท่านผู้ว่านะครับ
ครับ
ก็จะมีเป็นเจ้าที่ในส่วนของปกครองเนี่ยสอง ท่านนะครับแล้วก็จะมีส่วนกรรมการที่เป็นของสัตวแพทย์สองท่านไอ้หนึ่งท่านนะครับเป็นสามท่านในการที่ประเมิน
ครับ ครับ
ราคาตรวจเช็คราคาว่าราคาในพื้นที่นั้นเนี่ยเขาจำหน่าย ราคาเท่าไหร่อยู่นะครับผมครับ
ถ้าตายแล้วตายเองไปฝังเองทำลายเองไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจพิสูจน์อันนี้จะไม่ได้รับการเยียวยาถูกไหมท่าน
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นต้องถ้าสัตว์ป่วยปั๊บต้องแจ้งอาสาสมัครผู้นำท้องถิ่นประสานทางเกษตรอำเภอเกษตรปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์
ครับ
ค่ะ
จังหวัดลงมาตรวจสอบและถ้าเขามีความเห็นว่ามันเป็นโรคระบาด
อืม
ตัดตอนกำจัดวงจรแล้วก็เยียวยา 75%ของราคาตลาด
โรคระบาดครับร้ายแรงครับ ครับ ครับผม ถูกต้องครับท่านครับ
ตามนี้นะท่านนะ ท่านครับถ้างั้นหนึ่งมันก็จ่ายไปแล้ว300กว่าล้านแล้วก็582ล้านเดี๋ยวรอเข้าครม.เอาเงินมาจ่ายต่อแล้วก็ยังถ้าระหว่างนี้ยังมีตายอีกแล้วครับท่านครับวิธีการที่ท่านจะต้องแนะนำเพื่อเกษตรกร
ถูกต้องครับถูกต้อง อ๋อ อันนี้เราในส่วนของงบกลางเราขอประมาณการล่วงหน้าไปด้วยครับ
ครับ
ว่า เพื่อความรวดเร็วครับเราประมาณการว่าเราจะมีการ ทำลายเพิ่มหรือเปล่าอะไรพวกนี้ก็จะมีการประเมินประมาณการตรงนี้ไปด้วยนะครับผมครับ
เผื่อไว้สักก้อนหนึ่งนะท่านนะจะได้ไม่ต้องเข้าครม.
เผื่อไว้ครับเผื่อไว้ด้วยครับ ครับผมครับ
ทุกครั้งทุกครั้งไปเดี๋ยวจะล่าช้านะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ชัดเจนนะครับถ้างั้นนะเรื่องของพี่น้องที่เลี้ยงสุกรนะครับหนึ่งควรจะต้องขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมนะครับจะได้รู้ว่าเป็นเกษตรกรตัวจริง
อืม
พอสัตว์มีอาการป่วยแจ้งผู้นำชุมชนนะครับอาสาสมัครปศุสัตว์อำเภอจังหวัด
ค่ะ อืม
มาตรวจสอบพบว่าหมูป่วยจริงสัตว์ป่วยจริงสั่งทำลายก็จะได้รับการเยียวยานะครับซึ่ง
ค่ะ
ครับครับครับ
ตรงนี้ก็ ฝากท่านรองว่า
ขอโทษนะครับอันนี้นะครับสำหรับ
จะเชิญครับ ครับ
การขึ้นทะเบียนนะครับขออนุญาต นำเรียนนิดนึงครับเพื่อความเข้าใจตรงกันถ้ากรณีเป็น สัตว์นะครับขอให้ขึ้นทะเบียนกับ กรมปศุสัตว์นะครับก็สามารถติดต่อที่ปศุสัตว์อำเภอหรือปศุสัตว์จังหวัดได้นะครับผมครับ
กรมปศุสัตว์นะ โอเคถ้าเป็นสัตว์กรมปศุสัตว์
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับที่กรมปศุสัตว์นะครับก็ปศุสัตว์อำเภอหรือปศุสัตว์จังหวัดก็ได้นะครับผมครับ
ประมงก็ประมงใช่ไหมท่านนะเกษตรชาวนาก็กรมส่งเสริม โอเค
ครับผมครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณท่านอย่างสูงยังไงก็ฝากท่านเร่งรัดด้วยนะท่านนะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็
ครับยินดีครับยินดีครับ
พอเสียไปแล้วก็อยากได้เงินมาต่อทุนใหม่นะท่านนะ
อืม
ครับเรื่องนี้เป็นนโยบายของท่าน รัฐมนตรีว่าการนะครับคือท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับเร่งรัดให้ตลอดนะครับแล้วก็ท่านก็ ประสานงานกับทางสำนักงบให้ในการที่จะขับเคลื่อน ในเรื่องของงบประมาณงบกลางเนี่ยที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องนี้ครับครับผมครับ
ครับ ครับผมขอบพระคุณนะครับท่านรองครับสวัสดีครับ
ครับผมครับยินดีครับยินดีครับท่านครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะนายสัตวแพทย์ชัยวัฒน์ ยุทธคนนะคะรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะคะ